ขึ้น หายใจออกลดมือลง สลับนะคะ พับขาขวา นะคะเหยียดปลายเท้าซ้ายออกไปด้านข้าง ตั้งปลายเท้าขึ้นนะคะ โอเคลำตัวยืดตรง พยายามเข่าตึงนะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกแขม่วท้องโก้งออกไปทางซ้าย มือค่อยๆจับปลายเท้า ศีรษะก้มต่ำใกล้เข่าค่ะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกแขม่วท้องโก้งตัวลง หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกแขม่วท้องโก้งตัวศีรษะใกล้เข่าไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆลดตัวลง แขม่วท้องนะคะลำตัวค่อยๆยืดยาวไป ค้างนะคะ นับ10ค่ะ 9 หายใจค่ะ 8 ค่ะ 7
ทานได้เลย
6 5 4 3 2 1 ค่ะ หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกลดมือลงนะคะ จากนั้นขาขวานะคะ เหยียดไปด้านข้าง นะคะ เอาเท่าที่ได้ เอาเท่าที่ได้ ค่อยๆขยับขาค่ะ ขยับขาไปมา โอเค ท่านี้เราจะตึงตรงนี้นะคะ กางแขนระดับไหล่นะคะ หายใจเข้า หายใจออก วาดมือขวานะคะ จับปลายเท้าซ้ายนะคะ มือซ้ายไปด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออกโก้มศีรษะใกล้เข่า สลับหายใจเข้ายกตัวขึ้นกางแขน หายใจออกวาดมือซ้ายจับขาขวา แล้วค่อยๆก้มศีรษะใกล้เข่า สะโพกไม่ลอยนะคะ หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกมือขวาแตะเท้าซ้ายแขม่วท้องโก้มศีรษะใกล้เข่า
ต้องป้าปัดคิวแล้วเข้าคิวรอ
หายใจเข้ายกตัวขึ้น
อร่อยไหมนั่นแหละนั่งกินให้หมด นั่งกินให้หมดไปเลย
หายใจออกมือซ้ายแตะปลายเท้าขวาโก้มศีรษะใกล้เข่า หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกมือขวาแตะปลายเท้าซ้ายโก้มศีรษะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นกางแขน หายใจออกโก้มศีรษะ สองรอบนะคะหายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกมือขวาแตะเท้าซ้ายก้มศีรษะ หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกแขม่วท้องก้ม หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกมือขวาแตะเท้าซ้ายนะคะก้มศีรษะลงอีกครั้งนะคะนับ10ค่ะ9ค่ะ8ค่ะ7 6 5 4 3 2 1หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกคลาย อีกข้างนึงนะคะกางแขนระดับไหล่ค่ะหายใจเข้า หายใจออกมือซ้ายจับปลายเท้าขวาแขม่วท้องหายใจออกก้มศีรษะใกล้เข่าค่ะ ค้างนะคะ10ค่ะ9 8 7 6 5 4 3 2 1หายใจเข้ายกตัวขึ้น
นี่เอากระดานฝากมาม้าครับ
หายใจออกลดมือลง
กระดานฝากมาม้า
ขาอยู่ที่เดิมนะคะ
ไปก่อนขาเร็วกว่า
ต่อเลยนะคะหายใจเข้ายกมือสองข้างขึ้นด้านบนแขนแนบใบหูยืดลำตัวขึ้น หายใจออกแขม่วท้องค่อยๆก้มโน้มตัวไปด้านหน้าเท่าไหนเท่านั้นนะคะ ไม่ฝืนถ้าไม่ได้ก็เท่านี้ก่อนแล้วค่อยๆหายใจออกค่อยๆขยับมือไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆ ยังไม่ได้วางศอกเอามือวางอย่างนี้ก็ได้ เอาใหม่หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกแขม่วท้องโน้มตัวลงไปวางมือลงค่อยๆยืดค่อยๆยืด
ไม่ไหวแล้ว ไม่ได้
ออกไปเรื่อยๆ
ค่อยๆลง อ๋อใช่เคยฉีกได้มาเจ็บกล้ามเนื้อเออ
ไม่ต้องฝืนนะคะหายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกแขม่วท้องโก้ง ใช้ได้นะคะไปเรื่อยๆใช้ได้นะคะสามารถวางศีรษะลงได้ ค้างนะคะนับ10ค่ะ9 8 7 6 5 4 3 2 1หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกลดมือลง นี้นะคะ ขยับเท้านะคะชิด ตรงมาด้านหน้า ตั้งปลายเท้า หายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้นค่ะแขนแนบใบหูลำตัวยืด แขนยืดหายใจออกแขม่วท้องก้มตัวลงมือแตะ ปลายเท้านะคะเข่าไม่งอนะคะค่อยๆยืด ใครได้ศีรษะแตะเข่าได้เลยค่ะ ไปนะคะหายใจเข้ายกตัวขึ้นยกแขนสองข้างขึ้น หายใจออกแขม่วท้องโก้งศีรษะแตะเข่า เข่าตึงนะคะยืดตึงค่อยๆยืดลำตัวไป หายใจเข้ายกตัวขึ้นยกแขนสองข้างขึ้น หายใจออกแขม่วท้องโก้งตัวค่อยๆโก้งยืดไปเรื่อยๆค่ะยืดไปยืด ค่อยๆนะคะ ค้างนะคะนับ10ค่ะ9 8หายใจ7 6 5 4 3 2 1หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกยกตัวลง นะคะดึงขาเข้ามาค่อยๆประกบ ฝ่าเท้านะคะ ค่อยๆวางฝ่าเท้า ค่อยๆขยับเข่าขึ้นลงค่ะหายใจเข้าออก นี้วางเข่านะคะลง หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้นค่ะ ยืดตัวขึ้น ตามองตรงด้านหน้านะคะไม่เกร็งนะคะ หายใจออกค่อยๆก้ม ศีรษะแตะพื้นค่ะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกแขม่วท้องโก้ง หายใจเข้ายืดตัวขึ้น อีกรอบนะคะหายใจออกแขม่วท้องโก้งตัวลง ทีนี้ค้างนะคะนับ10ค่ะ9ค่ะ8ค่ะ7ค่ะ6ค่ะ5ค่ะ4 3 2 1หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกลดลงทีนี้นะคะเท้าซ้ายอยู่ด้านใน ขาขวาอยู่ด้านนอกค่ะ ประสานมือไว้ท้ายทอยนะคะ กางแขนแขนไม่ห่อไขว้อย่างนี้นะคะกางให้พอดี หายใจเข้า หายใจออกเอนตัวไปทางซ้ายนะคะศอกวางลงทางซ้ายเปิดศอกขวาตามองเพดานค่ะ หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกแขม่วท้องเอนตัวไปทางขวา วางศอกขวา เปิดศอกซ้ายตามองเพดาน หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกแขม่วท้อง เอนตัวไปทางซ้ายวางศอกซ้ายลงพื้น ตามองศอกขวา สะโพกติดชิดพื้นนะคะ ไม่ลอย หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกแขม่วท้อง เอนตัวไปทางขวา เปิดศอกซ้ายตามองศอกซ้าย หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกเอนไปทางซ้าย เปิดศอกขวา หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกวางศอกขวา ตามองศอกซ้าย หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออก เอนไปซ้าย ตามองศอกขวา นี้ยืดขึ้นเลยนะคะ ค้างนะคะ นับ10ค่ะ 9ค่ะ 8 7 6 5 4 3 2 1 หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออก เอนตัวไปทางขวา ศอกวางทางขวา เปิดศอกซ้ายค่ะ ค้างค่ะ นับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกยกมือลง ทีนี้นะคะ กำมือไว้ด้านหลังค่ะ นี้ยืด แขนไปตรงๆนะคะ เปิดไหล่ไปด้านหลัง ผลักอกไปด้านหน้า หายใจเข้า ยืดตัวขึ้น หายใจออก ค่อยๆก้มตัวลง แล้วยกแขนสองข้างขึ้นมาเลยนะคะ หายใจออก ก้มศีรษะลงเลยค่ะ หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออก แขม่วท้องก้มตัวลงยกแขนขึ้นด้วยค่ะ หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกแขม่วท้องก้ม ศีรษะลงยก คุณพ่อยกแค่แขนก็ได้ นั่งแล้วก็ยกแขนขึ้น ค้างนะคะ 10 ค่ะ 9 ค่ะ 8 ค่ะ 7 ค่ะ 6 5 4 3 2 1 หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกปล่อยมือ นี้ยืนขึ้นนะคะ สุริยะ3รอบ
สุริยะ
3รอบก็คือ6 ซ้ายขวา
เดี๋ยวนะ
ยืนขึ้นปลายแมท
แป๊บนึงขอแป๊บ
ก้มไม่ได้
สบายไหม ได้เหงื่อดิเมื่อกี้เราได้ไปรอบนึง
ก้มไม่ได้แบบครูแหลมอ่ะ
เดี๋ยวก็ได้ ก็ ปกติคุณพ่อแตะสิวอยู่แล้ว
ใช่
พุงเบลอเลย
เร็วๆฟิตหน่อยเดี๋ยวไปสงกรานต์เดี๋ยวไปพาทัวร์ไม่ไหวนะ เนี่ยฟิตน่าดูเลย มันก็เหนื่อยนะเดินอย่างเดียวนะ
ยืนขึ้นมาปลายแมทเลยค่ะ นะคะพร้อมนะคะหายใจเข้ายกมือพนมสูงแอนอกเงยหน้า หายใจออกเขม่าท้องก้มตัวลงเลยค่ะ มือแตะพื้น มือไม่แตะพื้นไม่ได้จับตรงหน้าแข้งนะคะ ย่อเข่าวางมือลงสองข้างลงพื้นเลยค่ะข้างๆนะคะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหลังยาวๆนะคะ วางเข่าเก็บปลายเท้าค่อยๆยกลำตัวขึ้นมา ประกบมือขึ้นด้านบนค่ะหายใจเข้า แขนเก็บลงหายใจออกย่อกดสะโพกลงมาค่ะแอนอกเงยหน้า มือวางด้านหน้า ก้าวเท้าซ้ายคู่ขวาด้านหลังนะคะยกสะโพกก้มศีรษะ ไม่หลับตานะคะเข่าตึง ยกขาขวา ก้าวขวาไปด้านหน้า ระหว่างข้อมือเลยค่ะ
ต้องเดินหน้ามาหน่อยนึง
วางเข่าซ้ายเก็บปลายเท้าค่อยๆยกลำตัวขึ้นประกบมือ นะคะหายใจเข้าหายใจออกกดสะโพกแอนอกเงยหน้าเลยค่ะ วางมือสองข้าง ด้านหน้า ก้าวซ้ายคู่ขวาด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออก ก้มศีรษะใกล้เข่า หาย ใจเข้ายกมือพนมสูง หายใจออกลดมือลง หายใจเข้ายกมือพนมสูง อกเงยหน้า หายใจออกแขม่วท้อง ก้มตัวลงมือแตะพื้น ศีรษะใกล้เข่า ย่อเข่านะคะก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลัง วางเข่าเก็บปลายเท้า ยกลำตัวขึ้นมาค่ะพนมมือ หายใจเข้าหายใจออกกดสะโพกลงแอนอกเงยหน้า วางมือด้านหน้า ก้าวขวาคู่ซ้ายด้านหลัง ยกสะโพกก้มศีรษะ วางเข่านะคะสองข้างวางเข่าลง หายใจเข้า อกวาง หายใจออก สไลด์ลำตัวไปด้านหน้า ยืดลำตัวขึ้นแอนอกเงยหน้าหายใจเข้า หายใจออก ยกสะโพกก้มศีรษะ ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า วางเข่าขวาเบียดปลายเท้า ยกลำตัวขึ้นมาพนมมือ หายใจเข้าหายใจออกกดสะโพกแอนอกเงยหน้า วางมือด้านหน้าค่ะ ก้าวขวาคู่ซ้ายด้านหน้าเข่ายืดตรงหายใจเข้า หายใจออกแขม่วท้องก้มศีรษะใกล้เข่า หายใจเข้ายกตัวขึ้นพนมมือสูงแอนอกเงยหน้า หายใจออก ลดมือลงพนมมือกลาง อันนี้หนึ่งรอบนะคะ รอบที่สองต่อนะคะ ยกมือพนมสูงหายใจเข้า แอนอกเงยหน้า หายใจออกแขม่วท้องก้มตัวลง ศีรษะใกล้เข่ามือวางพื้นนะคะ ย่อเข่า ก้าวขวาไปด้านหลังยาวๆวางเข่าเก็บปลายเท้าค่ะยกลำตัวขึ้นมาพนมมือหายใจเข้าลำตัวยืดนะคะแขนแนบใบหูหายใจออกกดสะโพกแอนอกเงยหน้า วางมือด้านหน้าค่ะ ก้าวขาซ้ายคู่ขวาด้านหลังยกสะโพกก้มศีรษะหายใจเข้า หายใจเข้าเข่าวาง อกวางหายใจออก เป็นท่านอนนะคะ สไลด์ลำตัวไปด้านหน้าหายใจเข้า แอนอกเงยหน้า ยกสะโพกก้มศีรษะหายใจออก ยกขาขวาก้าวขวาไปด้านหน้า วางเข่าซ้ายเก็บปลายเท้ายกลำตัวขึ้นมา ยกมือพนมสูงหายใจเข้า หายใจออกกดสะโพกแอนอกเงยหน้า แขนยืดนะคะแนบไป วางมือด้านหน้า ก้าวขาซ้ายคู่ขวาด้านหน้า เข่ายืดตรงหายใจเข้าหายใจออกเขม่าท้องก้มศีรษะใกล้เข่า หายใจเข้า ยกตัวขึ้นยกมือพนมสูงแอนอกเงยหน้า หายใจออกยกมือลงพนมมือกลางอก ต่อนะคะหายใจเข้ายกมือพนมสูงแอนอกเงยหน้า หายใจออกเขม่าท้องก้มตัวลง ศีรษะใกล้เข่า ขามือวาง ย่อเข่าก้าวซ้ายไปด้านหลัง เข่าวางเก็บปลายเท้ายกลำตัวขึ้นพนมมือ แอนอกเงยหน้านะคะกดสะโพกลงหายใจออก วางมือสองข้างด้านหน้าค่ะ ก้าวขวาคู่ซ้ายด้านหลังยกสะโพกก้มศีรษะ หายใจออก เข่าวาง อกวางหายใจออก สไลด์ลำตัวไปด้านหน้า หายใจเข้าแอนอกเงยหน้า ยกสะโพกก้มศีรษะ หายใจออก ยกขาซ้ายก้าวซ้ายไปด้านหน้า วางเข่าขวาเก็บปลายเท้า นะคะยกลำตัวขึ้นมาพนมมือสูงหายใจเข้าหายใจออกกดสะโพกแอนอกเงยหน้าค่ะ วางมือสองข้างด้านหน้า ก้าวขวาคู่ซ้ายด้านหน้ายืดเข่าตรงหายใจเข้าหายใจออกเขม่าท้องก้มศีรษะใกล้เข่า หายใจเข้ายกตัวขึ้นพนมมือสูงนะคะแอนอกเงยหน้า หายใจออกพนมมือกลางอก สองรอบนะคะอีกหนึ่งรอบ พร้อมนะคะหายใจเข้ายกมือพนมสูงแอนอกเงยหน้า หายใจออกเขม่าท้องก้มตัวลง ศีรษะใกล้เข่า นะคะย่อเข่าก้าวขวาไปด้านหลังยาวๆเข่าวางเก็บปลายเท้า ยกลำตัวขึ้นมาพนมมือสูงหายใจเข้า กดสะโพกแอนอกเงยหน้าหายใจออก วางมือสองข้างด้านหน้าค่ะก้าวซ้ายคู่ขวา ด้านหลังยกสะโพกก้มศีรษะ หายใจเข้าเข่าวาง อกวางหายใจออก สไลด์ลำตัวไปด้านหน้าหายใจเข้า แอนอกเงยหน้า ยกสะโพกก้มศีรษะหายใจออก ยกขาขวานะคะก้าวขวาไปด้านหน้ายาว เข่าซ้ายวางเก็บปลายเท้ายกลำตัวขึ้นยกมือพนมสูงหายใจเข้า หายใจออกกดสะโพกแอนอกเงยหน้าเลยค่ะ มือวางด้านหน้า ก้าวเท้าซ้ายคู่ขวาด้านหน้า นะคะเข่ายืดตรงหายใจเข้าหายใจออกกดศีรษะใกล้เข่าเลยค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นมาพนมมือสูงแอนอกเงยหน้า หายใจออก ลดมือลงมือปลายอก ต่อนะคะหายใจเข้ายกมือพนมสูงแอนอกเงยหน้า หายใจออกแขม่วท้องก้มตัวลง นะคะศีรษะใกล้เข่า มือวางพื้นย่อเข่าค่ะ ก้าวซ้ายไปข้างหลัง เข่าวางเก็บปลายเท้ายกลำตัวขึ้นมายกมือพนมสูงหายใจเข้า หายใจออกกดสะโพกแอนอกเงยหน้าเลยค่ะ แขนแนบใบหู มือวางด้านหน้า ก้าวขวาคู่ซ้ายด้านหลัง ยกสะโพกก้มศีรษะ หายใจเข้าเข่าวางค่ะ อกวางหายใจออก สไลด์ลำตัวไปด้านหน้าหายใจเข้า ยกสะโพกก้มศีรษะหายใจออก ก้าวซ้ายไปด้านหน้า เข่าวางเก็บปลายเท้า ยกลำตัวขึ้นมายกมือพนมสูงหายใจเข้า หายใจออกกดสะโพกแอนอกเงยหน้า วางมือด้านหน้า ก้าวเท้าขวาคู่ซ้ายด้านหน้าค่ะ ขายืดตรงหายใจเข้าหายใจออกกดหน้าผากใกล้ เข่าเลยค่ะ หายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาพนมมือสูงแอนอกเงยหน้า หายใจออกลดมือลง นมัสการสัก3รอบ ได้เหงื่อ พักก่อนค่ะ เช็ดเหงื่อ
เป็นไงได้เหงื่อดีไหมโอ้โหอย่างนี้ลอยอย่างเงี้ยกลับบ้านหอมแน่
กลับบ้านหลับแน่
ไป เช็ด เช็ด
นี่จะเป็นท่านักรบนะคะ แยกขา นะคะกว้าง กว่า หนึ่งช่วงตัวค่ะ ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้าชี้ตรงด้านหน้าปลายเท้าขวานะคะชี้ไปด้านข้าง ปลายเท้าขวาชี้ไปด้านข้างเลยค่ะ เท้าซ้ายนะคะ หันตรงมา45องศา หันลำตัว ขนานพื้น ด้านข้าง ย่อเข่าขวา นะคะลงเข่าไม่เลยปลายเท้านะคะถ้ารู้สึกว่าเลยปลายเท้าเราค่อยๆขยับขาซ้ายนะคะไปด้านหลัง โอเควาดมือพนมสูง นะคะ หายใจเข้าหายใจออกกดสะโพกนะคะ ตามองตรง ค้างนะคะนี่เราจะตึงตรงหน้าขาจะได้กล้ามเนื้อตรงหน้าขา10ค่ะ9ค่ะ8ค่ะ7ค่ะ6ค่ะ5 4 3 2 1หายใจเข้าโยกตัวขึ้นหายใจออกค่อยๆลดมือลงค่ะ หันมาด้านหน้านะคะปลายเท้าชี้ตรงมาด้านหน้าปลายเท้าซ้ายชี้ไปด้านข้างเท้าขวา45องศานะคะ หันลำตัวขนานพื้นค่ะ มาทางซ้ายเลยค่ะลำตัวค่อยๆย่อเข่าซ้ายเข่าไม่เลยปลายเท้านะคะ ยกมือพนมสูงแขนแนบใบหูหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆย่อลงค่ะกดสะโพกลงค่ะ ค้างนะคะ เราจะตึงนะคะขาซ้ายยืดลงนะคะ10ค่ะ9ค่ะ8ค่ะ7ค่ะ6ค่ะ5 4 3 2 1หายใจเข้ายก ขึ้นหายใจออกลดมือลงหันมาด้านหน้า ปลายเท้าชี้ตรงไปด้านหน้านะคะนักรบที่2ปลายเท้าขวาชี้ไปด้านข้าง เท้าซ้ายชี้ตรงไปด้านหน้านะคะลำตัว สแควร์ตรงไปด้านหน้าเลยค่ะ ตรงไปด้านหน้านะคะ